เครื่องในหมูก็หัวหมู
สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ
ใส่ลงไป
วันนี้จะพามาทำลู้หมูสุโขทัยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
น้ำมันนิดหน่อย
อันดับแรกเราก็เติมน้ำมันพืชเนาะ
พริกลาบซื้อ
อันนี้ก็จะเป็นพริกลาบนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ผัดให้หอมนะ
เราก็จะผัดพริกให้หอมนะคะ
เครื่องในหมูก็หัวหมู
พอผัดหอมแล้วเราก็ใส่หมูนะคะที่เราเตรียมไว้
ใส่ลงไป
มีเครื่องในมีหมู ที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ
ผัดให้เข้ากันเลย
ผัดให้เข้ากับเครื่องแกงที่เราผัดไว้เมื่อกี้เลยค่ะ สีเริ่มสวยละ
ดองกับน้ำกระเทียมดองใส่ไป
ต่อไปเราจะใส่กระเทียมดองนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ลูหมูต้องมีกระเทียมดองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมะขามเปียกค่ะ
น้ำมะนาว
รสชาติของลูหมูเนาะก็จะมีเปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้ก็จะเติมมะนาวอีกนิดนึง ก็ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ ผัดให้สุกให้เข้ากันเนาะ
ใส่ผงชูรส
ต่อไปนี่
ผงนัวสิ
ขาดไม่ได้เลยผงนัวนะคะ
ผงนัวนิดหน่อย
พอผัดเข้ากันแล้วก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ เติม ไปประมาณสัก2ถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะผัดหมูไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้สุกดีๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำปลาไปอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าอีกนิดนึงนะคะ น้ำมันจะแห้งไปหน่อย ทีนี้ก็คือจะต้องเติมเลือดหมูนะคะ
ใส่เลือด
อันนี้ก็เติมเข้าไปเลยค่ะ ลูหมูนี่ขาดเลือดหมูไม่ได้เนาะ เราต้องเติมเพื่อให้น้ำมันเข้มข้นนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดจะสุกค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สีก็จะเป็นออกสี ดำๆแบบนี้นะคะแล้วก็
อันนี้สุโขทัยต้องใส่
พระเอกของเราก็คือถั่วนะคะ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงของเราที่เอาไปบดนะคะ มาใส่เพื่อความหอมเนาะ
ปิดโปรแกรม
สุดท้ายค่ะ ก็จะใส่ผักชีนะคะ ต้นหอมผักชีเนาะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ลูหมูสุโขทัยนะคะ ถ้าใครอยากลองชิมหรืออยาก กินลูหมูสุโขทัยสามารถไปทำตามได้ค่ะ คลิปต่อไปนะคะ ถ้าอยากเห็นเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
คิดถึง ไม่สิ